สวัสดีค่ะ จูนนะคะก็อย่างอย่างที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลงคลิปอะไรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บอกตรงเลยว่ายุ่งมากเลยนะคะกับ เรื่องความสวยความงามเนาะก็อาจจะไม่มีเวลามาอัปเดตคลิปให้เพื่อนๆหรือแฟนคลับได้ดูกันนะคะแต่วันนี้ตัวจูนเองเนี่ย มีสินค้าอยากจะมาบอกตัวหนึ่งดีมากเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะดูแลในภายในนะคะ แล้วก็ภายนอกพวกบำรุงผิวหน้าหรือทานพวกภายใน แต่วันนี้ทุกคนลืมอะไรไปอย่างหนึ่งเนาะนี่อยากจะบอกให้นี่เลยค่ะ ลูทีน่าตัวนี้ค่ะบำรุงอะไรรู้ไหมคะบำรุงสายตา เพราะว่าอย่างตัวจูนเองเป็นคนสายตาสั้นนะคะ ก็เนี่ยค่ะได้ทานลูทีน่ามาแล้วเนี่ยประมาณครึ่งเดือนนะคะ ผลตอบรับคืออยากบอกตรงเลยว่าได้อะไรบ้างนะคะ ประทับใจคือตรงที่ว่าหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่สายตาสั้นด้วย แล้วก็คือเนี่ยค่ะลูกตาข้างขวาเนี่ยค่ะ มันจะมีแบบเป็นเหมือนเนื้อเยื่อออกเป็นสีขาวๆเล็กๆอะค่ะมาบังลูกตาดำอยู่ แต่ไม่ไม่อยากแบบยังไงล่ะไม่อยากไม่อาจจะไม่ได้คิดไปเองนะคะ เพราะว่าเราทานแล้วเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยมันตอบโจทย์ตัวจุนคือทานไปแล้วเนี่ยไอตัวเนื้อที่เป็นเนื้อเยื่อสีขาวๆที่มันติดลูกตาดำ หายไปเลยค่ะ มหัศจรรย์มาก วันนี้ก็อยากจะบอกมาอยากจะบอกเพื่อนๆทุกท่านคน อยากจะมาเตือนดีกว่าเนาะที่ชอบใส่พวกคอนแทคเลนส์หรือลิปอายนะคะ ตัวนั้นก็บอกได้เลยว่าก็อันตรายเหมือนกัน แต่ตอนนี้เนี่ยเราได้แต่แบบได้แต่ใส่ตลอดไม่คิดหรอกว่าผลลัพธ์กลับมาเนี่ยจะเป็นไง แต่วันนี้อยากจะบอกทุกท่านเลยคนที่เล่นคอม หรือเล่น มือถือแชทหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็นี่ค่ะบำรุงสายตาคุณบ้างเถอะเนาะเพราะว่าอายุเรายิ่งมาก ยิ่งมากแล้วเนี่ยคือบอกได้เลยว่ายังไงล่ะ คุณอาจจะไม่ได้ดูแลนะตอนนี้ แต่คุณจะไปดูตอนตอนที่แบบอายุเยอะแล้ว มันก็สายไปแล้วกับดวงตา เพราะว่าดวงตาเนี่ยกว่าคุณจะหาอะไรเนี่ยจุนเชื่อมั่นว่าสิ่งแรกคือตา เพราะว่าตาเนี่ยสำคัญ เพราะเราต้องมองไงคะแต่ถ้าวันนี้เนี่ยคุณยังไม่ดูแลดูแลแต่แค่ภายในภายนอกเท่านั้นมันไม่พอไม่เพียงพอ แต่อยากให้ดูแลภายในด้วยตัวนี้เลย บอกได้เลยว่าการันตี confirm work มาก และตัวนี้ด้วยช่วยเกี่ยวกับอะไรด้วยไหมคะต้อเนื้อต้อกระจกต้อหินนะคะ แล้วเกี่ยวพวกสายตาสั้นสายตายาวนะคะ แต่ตาเอียงไม่เกี่ยวเนาะแค่สั้นกับยาวพอโอเค วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันเท่านี้ละกัน เพราะว่าบอกตรงว่าตัวนี้ work มากนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย กินแล้วแบบตาบิ้งเป็นสายตาใสเป็นตากระแตน แต่บอกได้เลยว่าตัวนี้มีอย.แล้วนะคะ รับรองการันตีว่ามีอย.แน่นอนนะคะ ก็มีทั้งหมด หกสิบ เม็ด นะคะเอ่อหกสิบ เม็ดนี่สีเป็นแบบนี้เลยนะคะ สีส้มน่าทานมาก แล้วก็ ทานแล้วแบบ อืมเราโอเคอะค่ะ ปกติจะเจอแคปซูลที่เม็ดใหญ่ แต่นี้เม็ดเล็กมากเลย มีทั้งหมด หกสิบ เม็ดนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ทานทั้งบ้านเลย ทั้งบ้านมี สี่ คน หกสิบ เม็ดคุ้มมากเลยกระปุกเดียวนะคะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าราคาพิเศษมากนะคะ เปิดตัวสินค้ายังไงรีบติดต่อตัวแทนแนะนำเนาะ หรือติดต่อจูนเองก็ได้นะคะ โอเค วันนี้ก็มาบอกเท่านี้เนาะ ถ้ายังไงอย่าลืมนะคะ ดูแลสายตาตัวเองมั่ง โอเค โอเค บ๊ายบาย